สวัสดีแฟนๆ FC ไปรถเก่าแต่ยังเก่าอยู่นะคะ ทางช่องANNAรถบ้านราคาถูก วันนี้ป๋ามาหารถได้รถแล้วนะลองทายกันดูว่ารถยี่ห้ออะไรรุ่นอะไร
สวัสดีครับ ตอนนี้ป๋า มาอยู่ที่นนทบุรี นะครับ ปกติ บ้านอยู่นนทบุรี แต่ตอนนี้ ไปอยู่จังหวัดสระบุรี เป็นเด็กต่างจังหวัดซะแล้วนะครับ เพราะว่าผมจริงๆก็เป็นเด็กสระบุรี เป็นคนจังหวัดสระบุรีนะครับ ก็เลยต้องเข้ามาหารถอยู่ ในกรุงเทพในเมืองนี้เพราะว่า รถในกรุงเทพในแถวเนี้ยรถมันเยอะเนาะรถมันเยอะมันก็เลยหาสะดวกหาง่ายหน่อย แต่ถ้าสำหรับผมก็ไม่ง่ายกว่าจะหาได้แต่ละคัน เพราะว่าเวลาผมหารถนี่ ผมจะหาใน สายตา ที่ผมดูเอาไปใช้เอง ครับ เอาไปใช้เองกับหาไปขายต่อนี่ มันคนละสายตากันนะครับ มันคนละเรื่องในการดูกันนะครับ ก็แล้วแต่คนที่หาไปขายเขาจะหาแบบไหนก็อันนี้ของเขาแต่ของผมอะ เหมือนกับว่าหาเอามาใช้เอง คือใช้เองผมใช้อยู่แล้ว วันสองวัน กว่าจะมีลูกค้า ซื้อเนี่ย ผมก็ใช้นะครับ ผมไม่ได้เอามาปุ๊บแล้วก็ไปจอดไม่ใช่
ใช้เพื่ออะไร
ใช้เพื่อจะได้ เพราะว่ารถมัน ส่วนมากรถที่ผมเอามาเนี่ยเป็นรถแสนกว่าบาทอะไรเงี้ยมันก็เป็น10กว่าปี10ปีขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าตอนอยู่กับเขาอ่ะ ตอนที่ผมไปเอาไปทดลองขับเนี่ย มันโอเคหมด แต่พอหลังจากนั้นเนี่ย เราไม่รู้นะครับ ภายในเราไม่รู้ได้นะครับ ภายในเราไม่รู้ได้ว่าจะเกิดเมื่อไหร่ อย่างเช่นคันนี้ ทดลองขับโอเค ทุกอย่างแอร์ยงแอร์เกียร์เกอร์เครื่องดีโอ perfect หมดแอร์ยงแอร์เย็นหมด ขับมาได้ประมาณสัก30โล แอร์ไม่ทำงาน แอร์ไม่ทำงาน ผมก็โอเค โทรไปสอบถามเจ้าของอุ้ยปกติขับทุกวัน เย็นเย็นฉ่ำเลย เย็นฉ่ำเลย นะครับ นี่ผมยกตัวอย่างที่เพิ่งเกิดเลยนะครับ ว่าทำไมผมต้องเอามาขับ เอามาใช้ สุดท้ายแล้วเอามาร้านแอร์ประจำที่ผมทำก็คือ หน้าคลัตช์ไม่จับเช็คดีลงรีเลย์โอเคฟิวเฟอร์ไม่มีขาดเพราะอยู่ดีๆมันเย็นอยู่ดีๆ มันตัดปุ๊บไปเลย ไม่เย็น สุดท้ายแล้วเป็นหน้าคลัตช์ที่มันอยู่ตรงแอร์มันไม่จับหน้าคลัตช์ก็มีหน้าที่จับทำงานให้แอร์ทำงานให้แอร์หยุดงานให้แอร์ทำงานอย่างเงี้ยนะครับนี่พอหน้าคลัตช์มันไม่จับ ก็เรียบร้อยเลยก็ไม่เย็น ก็เปลี่ยนใหม่ให้แกะกล่องเลย
เออบางคนเขาไม่ชอบไงว่าเออเอารถมาขับแล้วไมล์มันจะเพิ่มเออ
นะครับเพราะ ว่าไม่จะขึ้นไม่จะขึ้นอย่างเงี้ยโอ้ยผมไม่ได้เป็นขับเป็นหมื่นโลเป็นพันโลแล้วครับ นะครับเต็มที่หลักร้อยผมบอกได้เลยหลักร้อยโดนผมขับแน่นอน โดนผมขับแน่นอนเนี่ยอย่างน้อยวันเนี้ยผมกลับจากนนทบุรีไปสระบุรีก็อย่างน้อย30โลละ แล้วที่ผม
สัก 30 โลเองเหรอนนทบุรีไป
130โลละ
เออ130 โล
130โลไปสระบุรีเนี่ยนะครับอย่างน้อยต้องเนี่ยตอนเนี้ยผมขับละ130โลเพราะฉะนั้นนะครับ ให้ผมขับเถอะครับ เนาะผมจะได้ทดลองให้มีอะไรจะได้ทำแล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นการที่ เวลาผมลูกค้าให้ส่งไกลๆเนี่ย ผมขับไปส่งเนี่ยผมต้องมั่นใจรถผมด้วย อะไรไม่ดีก็แก๊กก็แก๊กอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยมันมีผลต่อการขับขี่ถ้ามันมีผลต่อการขับขี่ผมเปลี่ยนแต่ถ้าไหนไม่มันไม่มีผลต่อการขับขี่มันเป็นตามกาลเวลาของมัน เราถ้าเรายังมีทุนที่ทำเราทำให้แต่ถ้าไหนที่มีผลต่อการขับขี่เลย ขาดทุนผมก็ต้องทำ นะครับขาดทุนผมก็ต้องทำให้ต้องให้รถดีที่สุด ขับขี่ได้นะครับ ขับขี่ได้ก็คือหมายความว่าผมขับไปส่งเนี่ย หาดใหญ่สงขลาเป็นพันโลเนี่ย 1,200 1,300 กิโลผมสามารถขับไปได้ขับเองไปเองนะครับขับเองไปเองเลยเพราะฉะนั้น นี่แหละเหตุผลที่ผมต้องเอารถมาแล้วก็เอามาทดลองขับไม่ใช่เอามาปุ๊บ จอดนิ่งเลย จอดนิ่งเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับมันจะได้ดูนะครับเพราะว่าตอนอยู่กับเจ้าของเก่าเนี่ยบางทีมันยังไม่เกิดหรอกครับก็อย่างที่ผมบอก
อืม
ที่เกิดขึ้นกับคันนี้นะครับออกมาจากบ้านเจ้าของเก่าแค่30โลเอง แค่30โล ผมก็ไม่ได้ว่าเจ้าของเก่าเพราะอันนี้
มันสุดวิสัย
มันสามารถเกิดขึ้นได้เสมอ
เขาเรียกเหตุสุดวิสัย
เพราะมันเป็นภายในเราไม่สามารถที่จะไปเช็คคอมเช็คภายในลูกสูบได้ลูกสูบดีไหมก้านสูบดีไหมเราไม่สามารถเช็คได้ครับเพราะของพวกนี้เราไม่รู้แม้กระทั่งหัวเทียนเนี่ยเราโอเคอาจจะเช็คได้ดึงหัวเทียนออกมาหัวเทียนดำดำเฉยๆหรือมันมีน้ำถ้าอย่างนั้นเราเช็คได้เล็กๆน้อยๆนะครับแต่ส่วนมากผมไม่ได้เช็คถึงขนาดนั้นแล้วเวลาผมไปดูรถเจ้าของก็ไม่ให้เช็คถึงขนาดนั้นอยู่แล้วครับ
อืมมาแกะมากเนาะ
ไปแกะไปเกิดอะไรของเขามากนะครับ เพราะเรายังไม่รู้ว่าเอาไม่เอาเลยนะครับเพราะฉะนั้นแค่หัวเทียนเนี่ยมันก็สามารถที่จะเวลาลูกค้าเอาไปมันสามารถที่จะบอดได้ก็ไม่ปีก็เปลี่ยนไปครับ หัวละ100
แล้วมีคันแบบ คันไหนอะที่เวลาไปเอามาแล้วไม่ต้องซ่อมมีไหม
ไม่มีนะครับยังไงต้องมีที่จะต้องเก็บต้องทำต้องซ่อมนะครับเพียงแต่ว่าจะซ่อมเล็กซ่อมใหญ่แค่นั้นนะครับอย่างซ่อมใหญ่ก็ช่วงล่างนะครับช่วงล่างซ่อมใหญ่ๆเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เล็กๆก็
ตั้ง
อาจจะกระจกไฟฟ้า ขึ้นไม่ดีนะครับขึ้นฝืดขึ้นอะไรก็ไปทำให้มันขึ้นคล่องๆหรือแม้กระทั่งไฟเก๋งมันไม่ติดมันไม่อะไรก็ต้องเปลี่ยนต้องทำที่ปัดน้ำฝนไม่ดีก็ต้องทำมันต้องมี
อืม
ต้องมีให้ป๋าเพิ่มทุนนะครับพูดง่ายๆต้องมีเนาะเพราะมันเป็นของมือสอง
มันเป็นของมือสอง อืม
ของมือสองทุกอย่างมันมีเสื่อมสภาพเพียงแต่ว่าเจ้าของเก่าเขาอาจจะคิดว่ามันยังไม่จำเป็นนะครับยังไม่จำเป็นแต่เราเอามาเนี่ย เอ๊ะไม่เป็นไรเปลี่ยนได้เราก็เปลี่ยนให้ทำได้เราก็ทำให้แต่อันไหนที่จำเป็น ต้องทำอันนั้นคือต้องทำแต่อันไหนที่มันไม่จำเป็นที่เจ้าของก็ยังคิดว่ามันไม่จำเป็นอย่างที่ปัดน้ำฝนไม่เป็นไรใช้ไปก่อนฝนยังไม่ตกแต่ผมเห็นแล้วเวลาผมปัดมันไม่ดีผมก็เปลี่ยนเลยอย่างเงี้ยเนาะเล็กๆน้อยๆอะไรยังไงเราก็เปลี่ยนให้นะ
อืม ไอที่แบบซ่อมหนักๆอย่างเช่นเครื่องพังแบบว่าเกี่ยวกับเครื่องกับเกียร์เนี่ยมีไหม
ไม่เอามาครับ
<laughs> เราว่าทำไมเนาะ
ไม่เอามาเลยนะครับ
เพราะของพวกนี้มันต้องมีเตือนก่อนแล้วมันไม่อยู่ดีๆพังเนาะใช่ไหม
อ่า ไม่ใช่ ถ้าไปถึงเนี่ยปุ๊บรถสตาร์ทไม่ติดใส่เกียร์เกียร์ก็ตกผมก็สวัสดีลาเจ้าของแล้วครับอ้าว
เออใช่เขาเรียกว่ามันจะมีการเตือนแล้วล่ะมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆปุ๊บพังเลยหรอกใช่ไหมล่ะ
อ๋อ อ่า นั่นแหละ มันคือ ประสบการณ์ผมอาจจะไม่เยอะมากแต่ก็พอรู้ก็พอดูได้ก็พอได้เลยละก็พอได้เลยนะครับก็พอได้เลยแต่ผมไม่อยาก โชว์อะไรมากกันเราก็รู้นะครับว่าเครื่องเนี่ยพอมันเป็นอาการแบบเนี้ยเราต้องไปทำขนาดไหน ต้องไปทำขนาดไหน แต่ถ้าเรารู้ว่าแค่หัวเทียนหรือแค่คอยเนี่ย แล้วถ้าเราขับกลับได้เนี่ยก็อาจจะเอาโอเคแต่งั้นนะได้เรามาเปลี่ยนก็จบหายไปแต่ถ้า โอ้โหไอก็ขึ้นน้ำเริ่มดันนิดๆละเริ่มดันละ ไม่เอาครับ นะครับไม่เอา
ถูกขนาดไหนก็ไม่เอาเนาะป๋าอืม
ไม่เอาครับไม่เอาจะลดราคาบอกโอ้ไม่เอาผมก็จะบอกอ๋อเดี๋ยวไม่เป็นไรครับขอผ่านก่อนผมก็จะไม่บอกรถเขาว่าโอ้รถเป็นนู่นเป็นนี่นะผมก็ไม่บอก
อืม
ผมบอกโอ้เดี๋ยวอย่างนั้นเดี๋ยวผมขอคิดก่อนละกันอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องอย่างเงี้ยเจ้าของเขาก็ต้องรู้อยู่แก่ใจบ้างเขาใช้อยู่เนาะเขาจะไม่รู้เลยเป็นไปไม่ได้เราก็ไม่ต้องไปซ้ำเติมเขาอะ
แล้วก็กลับ ใช่ ครับ อืม ครับครับแต่ถ้าเป็นช่วงล่างเนี่ย ผมรู้เลยนะเวลาผมเอามาเวลาผม ไปทดลองขับเนี่ยไปดูแล้วขอต้องเราต้องขอเขาขับไงขอเขาลองเกียร์เราก็ต้องขอลองทางไกลนะ ลองเกียร์ให้มันครบ รถมีสี่เกียร์ก็ต้องให้ครบสี่เกียร์ไม่ใช่ลองอยู่ในซอย เกียร์ยังไม่ถึงสี่เกียร์เกียร์สี่เลยนะครับเพราะผมเคยเจอมาตอนที่เราขายรถแรกๆแต่เราก็ถามบอกเจ้าของกันแล้วว่า ตรงเนี้ยมันลองไม่ได้แต่ถ้าผมเอากลับไปเนี่ยถ้าเกียร์ไม่ครบคืน ก็ทำสัญญากันคืนโอเคโดนจริงๆครับพอขึ้นทางด่วนผมก็ซัด ปรากฏว่าเกียร์เข้าไปครบผมก็ขับกลับไปเอาเงินคืนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องลองให้หมดถ้าเป็นเกียร์เป็นแอร์เนี่ยแอร์ไม่เย็นเนี่ยผมไม่ไล่ดูเลย มันอาจจะ อะไรล่ะ สายปลั๊กขาดอะไรผมไม่ไล่ขนาดนั้นผมไม่เอาเลยตัด
แอร์เนี่ยถ้าสมมติว่ามันเป็นที่แบบเขาเรียกอะไรล่ะพวกมอเตอร์พวก
พวกคอม
คออะไรเงี้ยเนาะมันก็หลายบาทเหมือนกันเนาะ
แอร์ตู้แอร์เนี่ยไปบางทีหลักหมื่นครับแล้วแต่รุ่นนะ
อืม
แล้วแต่รุ่นหลักหมื่น
คือแบบของใหญ่ๆมันเนาะมันก็
เรา
เพิ่มทุนไปอีก
ยิ่งถ้าเราไปแล้วเขาบอกโอ้ยไปเติมน้ำยาไอ้น้ำยาแอร์300-400เนี่ย เขาทำไมไม่เติมนะครับเขาก็ใช้อยู่อ่ะ300-400คุณก็เติมที่คุณจะได้นั่งรถเย็นๆสบาย
อืม อืม สำหรับคนดูรถไม่เป็นก็ฟังไว้เนาะเผื่อไม่ได้ซื้อกระป๋า
ๆนะครับ นะครับถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าแอร์ไม่เย็นนะโอ้แต่คุณไปดูแล้วเครื่องดีทุกอย่างเกียร์ดีทุกอย่างแล้วเขาบอกแอร์ไม่เย็นไปเติมน้ำยาเนี่ยน้ำยาแอร์โอ้เดี๋ยวผมลดให้1,000เนี่ยไปเติมน้ำยาแอร์500เย็นเนี่ย ไม่ใช่ครับ500เขาก็เติมสิเติม เวลาคนมาดูรถเขาจะได้สบายใจว่าแอร์ก็เย็นนะครับ แอร์ก็เย็น ก็เนี่ยครับผมจะเน้นเรื่องเครื่องเกียร์แล้วก็แอร์อย่างช่วงล่างผมรู้ ผมทำช่วงล่างจนรู้เลยว่า
ช่วงล่างมันเก็บไม่เป็นหมื่นไงใช่ไหมจะหนักหนาสากันยังไงว่ามันเป็น
ไม่ผมไม่เคยเก็บช่วงล่างถึงหลักหมื่นสักที
<laughs>
นะครับ ไม่เคยถึง
เพราะว่าถ้ารถเขาดูแลเนี่ยเขาขับอยู่ทุกวันแล้วเขาใช้ถ้าคนรักรถอย่างที่บอกป๋าก็จะเป็นคนที่คัดรถใช่ไหมก็ต้องเลือกรถที่เขาดูแลไงแต่ถ้าแบบโอ้โหช่วงล่างหนักหนาสากันแสดงว่าเขาไม่ดูแลเลยเราก็รู้แล้วเราก็ไม่สมควรจะต้องเอามาไหมอะขับกระทั่งรถแบบช่วงล่างพังต้อง
ครับ
ซ่อมเป็นหมื่นขนาดนั้นอะ
เนี่ยมันคือเหตุผลที่ผมทำไม นานๆเอารถมารีวิวทีทั้งที่เอามาปุ๊บขายได้ รถมีเยอะครับ แต่ที่ในที่ผมจะเอามาให้รีวิวเนี่ย หายากที่จะเอามารีวิวถ้าอันไหนเอามารีวิวแล้วทุกท่านสบายใจได้เลยจบทุกอย่างแม้กระทั่งผมเก็บงานเสร็จแล้วผมไปรีวิว ยังขายไม่ได้ผมเอามาขับอ้าวไอ้นู่นเป็นอีกผมเก็บอีก คนที่แต่ในรีวิวมันไม่มีละแต่เวลาใครซื้อมาผมจะบอกเลยผมเพิ่งเปลี่ยนอันนี้ไปอีก
อืม
เนี่ยก็สบายไปอีกสบายใจไปอีกนะครับมีหลายคันเลยที่เวลามันรักผมมันจะอยู่นานหน่อยจะอยู่อาทิตย์2อาทิตย์บางทีเป็นเดือนโอ้นั่นแหละ บางทีมันก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยนะเนาะมันก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยนะครับ
อืม
มันก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยนะครับ
อย่างคันนี้ก็เช็คศูนย์
อ
<laughs> ตลอด
ย่าง เนี่ยอย่างอันนี้ก็เช็คศูนย์ตลอด นะครับเช็คศูนย์ตลอดเลยไปเช็คได้เลยนะครับ
แจ๊สปี2007นะเช็คศูนย์ตลอดก็ว่าเจ้าของดูแลยังไงเนาะ
รถจอด
ประกันมีไหมป๋า
ประกันมีชั้น2บวกด้วยตอนแรกทำประกันชั้น1มาตลอดครับแล้วนี้พอเขาก็อยากประหยัดเพราะไม่เคยเคลมเลย
เออ
ก็เลยทำเป็นประกันชั้น2บวกลงมานะครับ2บวกลงมา มีอะไรถามป๋าอีกครับ
งานแค่นี้แหละเดี๋ยวค่อยไว้ไปดูรีวิวนะป๋านะ
โอ้อย่าลืมชมกันเลยนะครับคันนี้ผมบอกได้เลย หนึ่งในหมื่นคันของประเทศไทย
โอ้โห
สภาพหมื่นคันครับผมบอกได้เลย1 ในหมื่นคัน
อ่า <laughs> สายโม้โม้อีกแล้ว โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันชมรีวิวคลิปหน้านะคะ
ครับสวัสดีครับ